บางโพโอ้โหโอ้โหแล้วมันโตจริงๆอ่ะอยู่บางโพคิดถึงบางโพเคยอยู่บางโพคิดถึงบางโพ โอ้โอ้คิดถึงบางโพอยู่บางบอนก็จะกลับบางโพอยู่บางไทรก็จะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ Not Sam Fever อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม ห้า ของเรานั่นเองค่ะ วันนี้เราอยู่กับตัวเจ้า Everest สิบนะคะ วันนี้เราจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้านะคะ ที่ต้อนรับโปรสงกรานต์ไปเลยนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นยังไม่พอนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้นะคะลดให้ทันสงกรานต์น้องสแตมลดไปให้อีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นจัดเต็มนะคะ ชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ รอบคันไปเลยค่ะลูกค้าค่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องสแตมจะพามาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับตัวรถนะคะของตัวรุ่นเทนนะคะ ว่าแรงม้าของเขานะคะ นั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันค่ะลูกค้าค่ะค่ะคันนี้นะคะเป็นตัวอ่าสี่คูณสองนะคะ แล้วก็ขับเคลื่อน สองล้อนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะพามาแนะนำนะคะว่าคันนี้นะคะแต่งอะไรไปบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะของเขานะคะ ติดอะคริลิกนะคะ เป็นตัวเอเวอเรสต์นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าของเขานะคะ เปลี่ยนเป็นตัวกระจังหน้าเป็นตัวรุ่นสปอร์ตนะคะ จะมีโลโก้นะคะ แบบนี้แล้วก็กระจังหน้าเขาจะเป็นตัวสีดำนะคะดำเงานะคะ แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ชุดแต่งของเขานะคะ เป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะคะคันนี้จะเป็นตัววิกเตอร์ ตัว วี หนึ่ง นะคะ ที่หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ใส่เข้ามาแล้วก็จะทำให้ตัวรถนะคะ เป็นอ่าตัวรถเป็นสีเทานะคะ ชุดแต่งวิกเตอร์ก็จะเป็นสีเทานะคะ หรือว่าชุดแต่งตัวรถเป็นสีขาวชุดแต่งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสีขาวนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถนะคะ พี่ๆดูแล้วชอบไหมคะ ชุดแต่งวิกเตอร์ก็คือถ้าพี่ๆดูในคลิปน้องสแตมเนี่ยจะมีชุดแต่งวิกเตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ อาจจะเห็นน้อยนะคะ ที่จะเป็นตัวอ่าแรปเตอร์แปลงหน้าแรปเตอร์นะคะ หรือจะเป็น ตัววิกเตอร์อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นกระจังหน้าแบบ random นะคะ ถ้าพี่ๆชอบแบบไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้นะว่าอยากให้น้องสแตมพาไปดูชุดแต่งอีกแบบนึงหน่อย หรือว่าหน้าตาแบบนี้แนะนำให้พี่ดูหน่อยว่ามันใช้งานเนี่ยได้จริงไหมแล้วก็ตัวไฟตรงของกระจังหน้าของเขาเนี่ยมันสามารถเปิดได้จริงไหมแล้วถ้ามันมีปัญหาเนี่ยมันซ่อมได้ไหมหรือว่ามันเปลี่ยนตัวกระจังหน้าได้ไหมเพราะว่าชุดแต่งของเรานะคะ ที่แต่งไปให้ลูกค้าเนี่ยเราจะมีการทำอ่าเคลมสามารถเคลมชุดแต่งให้กับลูกค้า เพราะว่าเราจะ คุ้มครองประกันภัยนะคะ ให้กับลูกค้าเลยนะคะ ถ้าแต่งออกจากโชว์รูมนะ อันนี้ข้อดีเลยถ้าลูกค้าแต่งกับเราเนี่ยลูกค้าจะได้ตัวคุ้มครองชุดแต่งไปด้วยโดยปกติแล้วเนี่ย เราจะให้แต่อ่าตัวประกันภัยประกันภัยนะคะ ชั้นหนึ่งนะคะ ให้กับลูกค้าแต่ข้อดีนี่แหละ ก็คือว่าถ้าลูกค้าได้แต่งชุดแต่งกับเราไปอ่ะถ้าลูกค้าเกิดในกรณีแบบว่าชนขึ้นมาหรือต้องการเคลมเนี่ยเราสามารถเคลมตรงนี้ได้เลยเราเปลี่ยนชุดแต่งให้ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจที่จะแต่งชุดแต่งด้วยเนาะ ก็มาต่อมาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เราใส่ตัว อ่าที่ครอบนะคะ ที่ครอบไฟหน้าให้ด้วย ถ้าลูกค้าดูแล้วอ่ะ บางคันอ่ะมันก็อาจจะมี แต่ว่าบางคันก็ไม่มีนะ เพราะว่ามันจะอยู่ที่ความชอบลูกค้า เพราะว่าใส่ไปเนี่ยมันทำให้ไฟตรงข้างหน้าของเขาเนี่ย มันดูดูแบบว่ามีมิติขึ้นมาใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าไม่ใส่เนี่ย มันก็จะเป็นแบบหน้าโล้นๆนิดนึง อยู่ที่ความชอบลูกค้าเลยว่าลูกค้าชอบแบบไหนอันเนี้ย แต่สำหรับหนูเนี่ย หนูชอบแบบที่มีตัวครอบไฟหน้าหรือครอบไฟท้ายทำให้รถเนี่ยดูดูมีอะไรดูมีอะไรขึ้นมาสำหรับหนูนะ แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วคิ้วล้อของเขานะคะ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อที่จะมีลักษณะเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคิ้วล้อวิกเตอร์เนี่ยมันจะมีแบบเรียบแล้วก็แบบนูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็อยู่ที่ว่าลูกค้าชอบแบบไหน แล้วก็ คิ้วล้อเราอาจจะใส่เป็นคิ้วล้อที่มันเป็นนูนกว่านี้ก็ได้นะหกนิ้วเนี่ย อันนี้มันจะอยู่ที่สาม สามนิ้วนะคะ มันก็จะพองๆขึ้นมานิดนึง ก็อยู่ที่ว่าเราใส่ล้อขนาดแบบล้อแบบทรงแบบออฟหรือเปล่า แต่อันนี้เป็นล้อแบบขอบยี่สิบปกตินะคะ แล้วก็ใส่เป็นยางซูแม็กนะคะ ยางเนี่ยเราก็มียางหลายแบบให้กับลูกค้าเลือก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของล้อแม็ก อันนี้ลูกค้าก็เลือกได้เช่นเดียวกันนะคะ ว่าอยากได้ยางเป็นยางซูแม็ก ยางดีเซนติ เป็นยางโตโย หรือยางปิดโตนะ อันนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ ตัว นี้ ตัวเทนนะคะ เราแต่ว่าเราจะแต่งให้เหมือนตัวสปอร์ตนะคะ แล้วก็ใส่ตรงนี้นะคะ ตัวอักษรนะคะอะคริลิกนะคะคำว่าสปอร์ตนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้าดูแล้วเนี่ยชอบไหมคันนี้แต่งแบบเรียบๆนะ แต่งแบบเรียบๆแต่ว่าได้โปรโมชั่นที่คุ้มมากๆเลย เพราะว่าตัวเนี้ยราคาปกติเนี่ยเราค่อนข้างที่จะไม่ไม่ค่อยได้เห็นเลย ช่วงอาจจะมาเห็นช่วงในการราคาลดลดราคาเนี่ยช่วงประมาณปลายปลายปี แล้วก็จะมาถึงช่วงอาจจะถึงประมาณช่วงเมษา แคมเปญนี้นะ ถ้าลูกค้าดูแล้วเนี่ย ถ้าสนใจหนูแนะนำให้ลูกค้าจองล็อกโปรหรือว่าอ่า เซ็นไฟแนนซ์ไว้ก่อนเพื่อจะได้เป็นแคมเปญนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวท้ายของเขานะคะ ด้านท้ายของเขานะคะ ก็ใส่เป็นตัวไฟนะคะ signature นะคะ แบบนี้เลยนะคะ อย่างที่หนูบอกแนะนำให้ใส่เป็นตัวครอบไฟหน้าหรือครอบไฟท้ายนะคะ เพราะว่าจะทำให้รถเนี่ยดูแบบดูมันมันดูมีอะไรอะค่ะ ลูกค้าก็คือว่าหนูแนะนำว่าให้ใส่นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์นะคะสี่จุดนะคะ แบบนี้แล้วก็ปลายท่อของเขานะคะ ตัวนี้เป็นปลายท่อแบบอ่าทรงสปอร์ตนะคะ ปลายท่อมีให้เลือกระหว่างเป็นท่อสี่เหลี่ยม หรือว่าจะเป็นปลายท่อแบบสปอร์ตนะคะ แบบนี้เลย ก็ถ้าเป็นชุดแต่งวิกเตอร์เนี่ยที่ เห็นหลาย ๆ คลิปอะมันจะมีประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็นชุดแต่งตัว Raptor เนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งหน้าตาเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือว่าอยากได้เป็นกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้า random หรือว่าเป็นกระจังหน้า Raptor นะคะ อีก วี หนึ่งอันนี้ก็ลูกค้าก็สามารถ request เข้ามาได้เลยว่าอยากแต่งแบบไหน แล้วก็อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนนะคะ แต่ว่ากับน้องสแตมเนี่ยลูกค้าจะได้โปรโมชั่นที่ดีที่สุดแน่นอนค่ะสแตม การันตีได้เลยว่าลูกค้าจะได้รถที่สวยที่สุด และโปรที่ดีที่สุดแน่นอนค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ กับตัวเจ้า Everest สิบ หรือว่าตัวอื่นๆนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลในเรื่องไฟแนนซ์นะคะ เพราะว่าที่นี่มีเจ้าหน้าที่คอย มีเจ้าหน้าที่นะคะ วิเคราะห์สินเชื่อนะคะ ก่อนที่จะส่งไฟแนนซ์แล้วก็ประวัติลูกค้าไม่ช้ำแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเราก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านแน่นอนค่ะ หรืออีกเรื่องหนึ่งเลยลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดกังวลว่ารถเนี่ย พี่จะเห็นรถไหมหรือว่าจะไปส่งรถพี่ได้ไหม อันนี้หนูก็มีรถสไลด์นะคะ ไปส่งให้ถึงที่บ้านเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ในตอนที่ไฟอ่าไฟแนนซ์ลูกค้าผ่านนะคะ แล้วก็จะอัปเดตรถให้กับลูกค้าดูเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะเป็นมิจฉาชีพนะคะ เพราะว่า เราการันตีด้วยยอดขายแต่ละเดือนของเรานะคะ อันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะ เดี๋ยวจะมีท้ายคลิปสำหรับลูกค้าที่มาซื้อรถกับน้องสแตมนะคะ ว่าน้องสแตมบริการดีแค่ไหน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ สอง หก สาม เก้า ห้า ค่ะ